สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้ส่งงานกับ Mitsubishi Xpander นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมาก็จะติดเป็นวงแหวน BM Style แบบนี้นะครับ ไปตามครับ คันนี้นะครับจากของเดิมนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ เป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Phoenix Pro Max นะครับ 55 วัตต์นะครับ สูงครับ เป็น LED bi laser นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนิยมของทางร้านเลยนะครับ ตัวนี้เป็น LED Phoenix Pro Max 55 วัตต์นะครับ เส้นคัตเอาท์คมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ Blue Effect นี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ สูงครับ ยกไฟสูงสว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มกันครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ